นี่ครับ คลิปนี้พามาดูแปลงนาข้าวครับ น้ำเยอะน้ำท่วมนะครับ น้ำหลายน้ำท่วมนะครับ ผลเกิดจากที่ปักดำช้าเกินไปนะครับ ช้าอีหลีครับ นี่ครับ คือว่าเพิ่นเฮ็ดนาหลายท่ง น้ำก็เลยท่วมนะครับ แต่ว่าข้าวก็กำลังจะขึ้นนะครับ นี่ครับ เป็นข้าว กข เตี้ยนะครับ ปนกับ กข สูง ผลยาวๆ เพิ่นเอา กข สูงมาใส่นะครับ นี่ครับ บ่มีที่ระบายนะครับ ตามจริงก็มีครับ ที่ระบายร่องน้ำ แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดนะครับ ร่องน้ำระบายออก ผู้ใดเฮ็ดนาก็อยากได้นาหลายๆ นะครับ เจ้าดุดออก ข้าวค่อยไถ นี่ครับ หลายๆ คนก็ย้านได้ที่หน่อยนะครับ พูดง่ายๆ ครับ เฮ็ดนาก็ตันร่องน้ำไว้นะครับ ผลสุดท้ายก็เฮ็ดให้น้ำอัง บ่มีที่ระบายออก จักจะระบายไปทางใดนะครับ ผลตามมาก็คือน้ำท่วมในนาข้าวนะครับ